สวัสดีครับ ไม่ได้พบกันนานเลยในเรื่องของไฟ Ambient Light เพราะว่าเนื่องจากหลังๆ มีคลิปที่ผมได้อัปโหลด ขึ้นไปไว้เยอะมากแล้ว กลัวว่าจะ เบื่อกันและเลือกดูกัน เยอะเกินไป แต่ก็วันนี้ขอเอาสักหน่อย เพิ่มอีกสักคลิปแล้วกันครับ เอ็ม จี ห้า ครับ ป้ายแดงครับ สวยครับรถรุ่นนี้ น่าใช้ ข้างในก็ดีไซน์สวยงามเท่ดี วันนี้ก็ติดไป ที่คอนโซลหน้า ประตูสี่บาน คอนโซลช่วงเกียร์ตรงกลาง ก็เป็นแบบ ชุดฮอตฮิต ที่นิยมติดกัน ไม่มากไม่น้อยเกินไปครับกำลังสวยงาม แล้วก็ ตอนที่ถ่ายคลิปตอนนี้ก็ปรับเป็นโหมดแบบเปลี่ยนไปแบบ เจ็ดสีนะครับ ค่อยๆเฟดไปเรื่อยๆ โหมดนี้สามารถ เพิ่มความเร็วเพิ่มสปีดในการเปลี่ยนได้นะครับ ให้เร็วกว่านี้หรือช้ากว่านี้อีกก็ได้ แล้วก็เวลาใช้งานจริงๆอะครับ สามารถ ปรับเป็นสีเดียวค้างไว้ก็ได้นะครับ ไม่ได้ว่าจำเป็นที่จะต้อง เปลี่ยนไปเรื่อยๆเหมือนในคลิปนี้ แต่ที่ถ่ายให้เห็นว่ามันเปลี่ยนไปได้เรื่อยๆเนี่ย คือต้องการสื่อให้มันเห็นว่ามันมันเปลี่ยนสีได้ โดยผ่านแอปพลิเคชันนะครับ เราจะโหลดแอปมาให้ ลูกค้าสามารถ ปรับแสงเพิ่มแสงลดแสงได้จากแอปบนมือถือนะครับ ใช้งานง่ายและก็สะดวก สวยมากลูกค้า มันจะดู เย็นตา สบายใจ ช่วยผ่อนคลาย ความเครียดได้นะ รถติดติดนี่นั่งมองดูมันปรับเล่นมันก็มีความสุขไปอีกแบบ ก็ แล้วก็การติดตั้งนะครับ ไม่ต้องเป็นกังวลว่าจะหมดประกันใดๆนะครับ เพราะไม่ได้ตัดสายไฟ จะจำไฟออน มาต่อต่อผ่านชุดฟิวส์และสวิตช์ แล้วก็ถึงเอามาใช้งานนะครับ เพราะฉะนั้นจะมีความปลอดภัยสูง ไม่ต้องห่วงกังวลใดๆ อ่าโอเคครับ ก็ฝากไว้อีกคลิปนะครับ สำหรับไฟ Ambient Light นะครับ ที่เราติดตั้งใน เอ็ม จี ห้า ป้ายแดงคันนี้นะครับ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ช่องเราไว้ด้วยนะครับ จะได้ ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วก็งานแต่งรถสวยๆ จาก สำนักเรานะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับ